พอเรื่องเรื่องที่ดินสปกเปิดออกมาครับคุณสิระที่ภูนับดาวจังหวัดสระบุรีครับ
อ่า
ถ้าเกิดดูไทม์ไลน์แล้วเพราะมันย้อนย้อนเรื่องไปตั้งแต่ปีห้าแปดปีหกสิบปีหกสิบเอ็ดถูกไหม ช่วงนั้นคุณสิระเองก็ก็ยังอยู่อยู่ทางพรรคมองว่า
ครับ
นักการเมืองคนนี้อดีตรองนายกคนนี้มีเอี่ยวไหมครับ
คือตอนนั้นน่ะนักการเมืองท่านเนี้ยมีอำนาจล้นฟ้านะครับ นะล้นฟ้าแล้วกันนะครับที่ดูแล
อืม
เสกอะไรก็ได้
ครับ
นะเสกให้ อะไรก็ได้ในในในบ้านเมืองนี้ครับครับ
เป็นตานอสเลยเหรอดีดนิ้วก็ก็เป็นไปตามนั้นอย่างนี้เลยเหรอคุณสิระ
ครับครับ
อืมแสดงว่าก็
ก็ถือถือว่ามีมีใครก็เข้าออก
อืม
ตรงตรงนั้นตลอดเวลานะครับครับผมเห็นบริษัทศรีสวัสดิ์ชี้แจงผมยังงงๆอยู่นะผมก็เป็นคนที่เอ่อซื้อหุ้นกู้นะครับ
ครับ
เขาไม่ได้จ่ายเงินอย่างนี้นะ
อืม
เขาก็จ่ายตามบัญชีของผู้ถือหุ้นหรือ เอ่อ ตามบัญชีที่ หุ้นกู้เนี่ยตรงๆเลยไม่มาขยักขย่อนแล้วก็ไม่ต้องผ่านจ่ายผ่านใครด้วย นะครับ
อืม
ผมก็พอดีผมก็พอพอมีฐานะเนาะ
ครับ
ก็ได้ลงทุนเรื่องการซื้อหุ้นกู้ ผมฟังแล้วมันแปลกๆทำแม่งทำแม่ง นะครับว่าคล้ายๆกับแม่ของคุณสามารถไหมว่าถูกหวยโรยโปมาหรือเทรดหุ้นมาฝากเงินทำบุญมีการช่วยเหลือกันหรือไม่ผมให้ข้อสังเกตสังเกตตรงนี้นะครับ
อืม
ครับ
อืมครับการการโอนเงินเป็นขยักขย่อนทีละไม่ถึงสองล้านอะไรอย่างนี้มองว่ามันมันมีข้อที่น่าสังเกตแล้วครับ
ผมผมผมเคยซื้อหุ้นกู้ของไทยพาณิชย์นะ
ครับ
เขาโอนเต็มจำนวนเลยนะไม่ขยักขย่อนนะ
อืม
นะแล้วก็หุ้นกู้ของเอ่ออีกหลายบริษัทนะเขาโอนเมื่อครบกำหนด นะครับเขาโอนเต็มจำนวน
ครับ
บริษัทนี้ต้องน่าตรวจสอบแล้วล่ะว่ามันมีเทคนิคหรือมี ระเบียบข้อบังคับซึ่งทำแม่งทำแม่งนะครับ
อืมอืมครับคุณพร้อมพงศ์
ครับ
มีประสบการณ์หุ้นกู้บ้างไหมฮะจะลักษณะเดียวกันไหมโอนเป็นก้อนเดียวไม่เป็นขยักขย่อนมาเป็นก้อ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 น
ผมมองประเด็นที่เกี่ยวว่าเอาเงินจากไหนไปซื้อหุ้นกู้
เอาเงินจากไหนไปซื้อหุ้นกู้อ่ะคุณศิระครับ
เอาเงินจากไหนไปซื้อหุ้นกู้ทั้งที่มีผมว่าสถานะอย่างนี้นะถ้ารับถ้าเรารับราชการหรือผมว่าถ้าเทียบค่าการก็
เออ
ซี เจ็ด
ครับ
ถ้าเงินเดือนก็ประมาณไม่เกิน ห้าหมื่น สี่หมื่น กว่าเนี่ยเอาเงินจากไหน
อ๋อ
สองเส้นทางการเงินเนี่ยที่ผมบอกว่าพอพอไปตรวจสอบเส้นทางเงินของปปงแล้วเนี่ย
อืมอืม
เกือบพันล้านนะเก้าร้อยกว่าเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจะโยงไอ้นี่ผมมันแผ่นดินไหวขนาดสิบลิตรเลยนะคุณสิระแล้วเดี๋ยวมี
โอ้
after shock ตามมาเดี๋ยวค่อยดูเลยช็อคเนี่ยผมได้ข่าวมาเลยว่าตอนนี้ สุมหัวกันใหญ่เลยทีมกฎหมายจะเอายังไง
กำลังปวดหัวเลยอะ
ปวดหัวเลยเพราะเรื่องนี้ออกมามันบึ้มเลยนะยิ่งกว่าโอ้โหมัน
อ๋อ
มันระเบิดลูกใหญ่เลยนะ
อ๋อจริง
ไหวเลยหลายหลายหลายลอกเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อจริงไหมครับคุณสิระครับตอนนี้วุ่นวาย
นี่
คือ
กันใหญ่เลยไหมฮะ
ปกติเนี่ยเขาเขาไม่ทำอย่างนี้ครับนักนักการเมืองเนี่ยเขาใช้เงินสดกันเนาะแต่เขาเขาคงมั่นมั่นมากว่าจะต้องอยู่ในอำนาจ
อืม
ตลอด
อืม
กาลเนี่ยถึงได้ทำอย่างนี้ครับแล้วก็เรื่องการกระแสบัญชีเนี่ยการทำธุรกรรมทางการเงินของแบงก์เนี่ยเก้าร้อยกว่าล้านเนี่ยแล้วเป็นข้าราชการ ระดับไม่ไม่ไม่ถึง สี่เก้าเนี่ยหรือ สี่เก้าก็ไม่ไม่มีความสามารถเพื่อผมเกษียณอธิบดีก็ยังมีไม่มีเงินขนาดนี้นะ
อืม
นะครับ ที่เป็นเงินหมุนเวียนขนาดนี้ ก็ต้องไปดูว่าเขาอ้างอะไรไหมอ้างมีบริษัทไหมต้องไปดูผลประกอบการ
อืม
นะครับ ได้ใช้เงินทำอะไรแล้วก็ผมก็ยังเชื่อว่า
อืมครับ
สาวดีๆเนี่ย อาจจะที่มาเนี่ย เหมือนกับคุณสามารถ หรือไม่หรือที่ไป ไปทางไหน
อืม
เห็นว่ามามาสายหนึ่งมาสายเอ่อ
อืม
จอจานโอนเข้ามาด้วย
จอจานเหรอครับ
ครับ
จอจานโอนเข้ามาด้วย
โอนเข้ามาด้วย
จอจานนี่เป็นใครฮะ
ก็เป็นอดีตเป็นอดีตเป็นข้าราชการ
พอสถานการณ์มันเกิดขึ้นมาแบบนี้และตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองก็พอทราบกันสำหรับพลังประชารัฐมองว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย จุดยืนของพลังประชารัฐรวมถึงคะแนนเสียงจะเป็นเป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่าครั้งข้างหน้าคงไม่มี ผู้สมัครในนามพรรคประชารัฐ
โอ้ไม่มีเลยเหรอฮะ
ไม่มีครับ
โห
ไม่มีครับ
งั้นงั้นเหมือนพรรคล่มแล้วนะแพแตกเลยเหรอฮะ
ครับ อย่างกทมเมื่อก่อนคุณสกลทีเอ่ยท่านรัฐมนตรีบีรัฐมนตรีตั้นก็อยู่ใช่ไหมฮะก็ออกไปหมดแล้วนะครับ
อืม
นะครับกทมก็ตอนนี้ก็เหลือแค่พี่วันอยู่บำรุงใช่ไหมต่างจังหวัดก็เขาก็เตรียม พี่พร้อมพงษ์รู้ดีนะว่ามีใครจะไปเพื่อไทยบ้าง
อืมอืม
<laughs> ผมว่าท่านท่านพี่พร้อมพงษ์ก็รู้ดีใช่ไหม
ครับ
ส่วนที่มันจะมีหนักกว่านี้นะอันนี้เด็กๆนะ เรือดำน้ำสามลำกำลังจะจม
เรือดำน้ำสามลำกำลังจะจม
นะฮะ
อืมอืม
เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ
เรื่องใหญ่อีกแล้วมีเรื่องใหญ่อีกแล้วโอเค ได้ครับงั้นเดี๋ยวติดตามกันต่อ
ครับ ครับผมครับ
เรื่องเรื่องเรือดำน้ำอันนี้ก็ต้องจับตาถูกไหมฮะ
ไปดูฮะไปดูว่าตอนเนี้ยเรือดำน้ำมันมันติดขัดอะไรยังไงหืรือ
อ ม
มีคนมาตาม สิ่งที่จ่ายไปแล้วอ่ะคืนหรือไม่ลองไปดูนะครับ
อ๋อเรือดำน้ำที่บอกไม่มีเครื่องยนต์จากจีนเนี่ยเหรอ
ครับ มันจริงๆแล้วมันสเปคมันเยอรมันเนี่ย
ใช่แล้วก็บอกจะเอาเครื่องยนต์จีนแทนเรื่องนั้นน่ะเหรอฮะ
ใช่ไหม ก็มันมันไม่สามารถจะเบิกเงินได้ไง ส่งของแต่เบิกเงินไม่ได้ของไม่ครบ
อ๋อ ครับอ่า
และไอ้สิ่งที่ลงทุนไปแล้วอ่ะก็จะรีบจะจะตามคืนไหม
อืม